โอเคครับ สวัสดีครับผม อ่า วันนี้นะครับผมก็จะมาแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับคนที่ไปซื้อซิม nt mobile นะครับผม อ่า จาก Shopee หรือว่าจาก Lazada นะครับมา หรือจากร้านบางแห่งก็ตามนะครับ สำหรับคนที่ซื้อ ซื้อเข้ามาแล้วนะครับผม อ่า อินเทอร์เน็ตไม่ขึ้นนะครับผม แบบจอผมเลยนะครับ อินเทอร์เน็ตไม่ขึ้นนะครับผม ทำแล้วยังไงก็ไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวลองมาดูวิธีนี้ครับผม ง่ายๆนะครับ ไม่กี่วินาทีคุณก็ทำได้ครับ อันดับแรกนะครับ อ่า อันนี้ผมใช้โทรศัพท์มือถือ vivo วาย ยี่สิบห้า ครับผม อ่า นี่นะครับผม อันดับแรกครับ เราเข้าไปที่ตั้งค่านะครับ หรือฟัน หรือฟันเฟืองนะครับผม แล้วก็ไปหาคำว่าอินเทอร์เน็ต หรือว่าซิมนะครับ หรือเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะครับผม เราเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็หาคำว่าซิมนะครับ หรือ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ซิม การ์ดซิมมือถือ อ่า นี่ครับผม หาคำว่าการ์ดซิมมือถือนะครับ ตัวนี้หรือเครือข่ายนะครับผม แล้วเข้ามาจิ้มคำว่าซิมหนึ่งนะครับ หรือใครมี ใครใส่ซิมสองก็จิ้มซิมสองนะครับผม ทีนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราเลื่อนลงมาครับ หาคำว่า เอ พี เอ็น นะครับ หรือว่าจะเป็นชื่อจุดเข้าใช้นะครับผม มาตรงนี้มันก็จะเข้าหน้า เอ พี เอ็น นะครับผม คุณจะสังเกตเห็นว่า เอ พี เอ็น ของเรามันว่างเปล่าครับ คือมันไม่ มัน มันไม่เหมือนกับค่ายเขียวค่ายแดงเนาะ ถ้าเกิดค่ายเขียวค่ายแดงมันจะมีขึ้นให้เลยนะครับผม แต่อันนี้ก็คือของ ที โอ ที หรือว่าของ แคท เนี่ยครับ มันต้องให้ตั้ง เอ พี เอ พี เอ็น เองนะครับผม โทรศัพท์บางรุ่น อย่างของผมต้องให้ตั้งค่าเองนะครับผม หรือการเข้าอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือปัดหน้าจอลงมานะครับ เห็นคำว่าอินเทอร์เน็ตมือถือไหมครับ หรือตรงที่เปิดอินเทอร์เน็ตเรานะครับ กดแช่ไว้มันก็จะเข้ามาหน้านี้อัตโนมัติเลย อ่า เราเข้ามา อ่า ตรง เอ พี เอ็น กันนะครับ แล้วก็กดตัวบวกครับผม ชื่อนะครับ จริงๆชื่อเนี่ยเราตั้งยังไงก็ได้ครับผม แต่ผมจะตั้งเป็นอินเทอร์เน็ตนะ อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะครับผม ตกลงมา สิ่งสำคัญเลยคือ เอ พี เอ็น นะครับ เอ พี เอ็น นี้เราต้อง อ่า พิมพ์ว่าอินเทอร์เน็ตเท่านั้นนะครับ อินเทอร์เน็ต โอเคครับผม โอเค แค่นี้นะครับผม แล้วก็ กดกลับได้เลย หรือเออกดกดบันทึกได้เลยนะครับ อืม นี่ครับก็จะสังเกตว่าอินเทอร์เน็ตเราขึ้นมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปทดสอบนะครับ ความแรงของอินเทอร์เน็ตนะครับ ซิมที่ผมซื้อมา ว่ามันจะแรงแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลย นี่ ผมจะเข้ามา Google นะครับ พิมพ์คำว่า Face นะ โอเค อันนี้เราก็จะทดสอบ โอเค เน็ตเราจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด เมก เมกะบิตนะครับผม เดี๋ยวเราลองเช็คอีกที เพราะว่าซิมเราน่าจะความเร็วน่าจะไม่คงที่ ก็จะขึ้นขึ้นลงลงนะครับผม แต่ก็น่าจะไม่หลุด ไม่หลุด สิบ เมก อ้าว สปีดเราเริ่มตกแล้วเหรอเนี่ย เพราะว่าตอนนี้ อยู่ที่ผมอยู่ฝนก็ตกด้วยนะครับผม อ่าเดี๋ยวลองดูกัน อันนี้ค่อนข้างช้านะครับ เดี๋ยวลองอีกที โอเคครับผม ก็ความเร็วอินเทอร์เน็ตก็ตามที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับผม คือมันไม่คงที่นะครับ แต่มันก็เล่นได้ครับ เล่นได้ ก็ถือว่าแรงดีในระดับหนึ่งนะครับผม โอเค อ่า สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับ หรือมีวิธีอะไรดีๆกว่านี้นะครับ ก็ ฝาก กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ บ๊ายบาย